ตื่นเต้น
เลขที่ออกคือ
ไหนเลขแปด ขอด้วยกัน ขอด้วยกัน อะไรอ่ะ
หมายเลขที่ออกคือหมายเลข
ทำไมถึงนี้วะ
ใครบอกวะ
ฮะ ล้างจานวันปีใหม่
อะไรวะ ให้อะไรก็ไม่รู้แล้วหมดอายุแล้ว แค่2 บาทเนี่ยนะ เก็บตั้งนานโถเอ้ย
เออแก ช่วงนี้บัวไม่ค่อยมาถ่ายคลิปเลยเนาะ
เออ
วันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
เออจริงว่ะ
อุ้ยแกก็ความ บัวส่งวิดีโออะไรมาวะ
ไม่รู้อะไร
ดูเปิดดูหน่อย
สวัสดีพวกเธอสงสัยใช่ปะว่าทำไมเราถึงไม่มาถ่ายคลิป ก็เพราะว่าเราอะเตรียมของขวัญ ให้ทุกคนอยู่ไงที่คาเฟ่สตูเก้าเตรียมดูเลยว่าพวกเธอจะได้อะไรแค่นี้แหละเราไปก่อนนะ บาย
อ๋อ
เออ
ก็ว่าอยู่ว่าช่วงนี้หายไปไหน
จริง
เออดิ
ไปเตรียมของขวัญให้พวกเรานี่เอง
เออใช่
งั้น
งั้นพวกเราไปเลยไหม
ไปเราไปสตูใหม่กันดีกว่า
ไปดิ ไป
ไปบุกสตูใหม่
เออของบัวไง
ไป
โอเค
ไป
ไอ้ใช่ของดีไป
ไปกันเลยปะ
ดูดี
ดูดิ
ดูของที่พี่บัวเตรียมมาให้พวกเราสิ
ใช่ดิ
เยอะมากจริง
โอ้ย ดูดิมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่แหละของทั้งหมดที่บัวเตรียมไว้พวกเรา
โอ้ โหดูดิรางวัลอย่างนั้นเลยอ่ะดูดิ iPad iPhone แล้วก็คอมอ่ะ
จริง
อุ้ยโอเคทุกคนอย่ารอช้ากันงั้นพวกเราไปหยิบฉลากกันเลย
ได้
ไป
มาใช้คนแรก
โอเค
ขอให้ได้ iPad ก็ได้ iPhone ได้อะไรก็ได้
หนึ่งอันนะเอาไว้นะ
โอ้ย
ตื่นเต้น
เลขที่ออกคือ
เรา
เลข
ไหนเลขแปด
นี่
อุ้ย
คุยแกแล้วนะ
หรือว่าจะเป็น คุกกี้ สีแดงสีแดง เดี๋ยวไปแกะเลยไปแกะเลย
พี่รุธอย่าเพิ่งแกะลองทายดูดิว่าข้างในมีอะไร
ฉันว่าข้างในน่าจะเป็นคุกกี้กล่องสีแดงๆนั่นแน่เลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
เพราะมันมีทุกเทศกาลทุกปีใหม่ต้องมีอยู่แล้วไอ้เนี้ย
จริงเหรอโอเค
อ่ะแกะแล้วนะ อะไรอ่ะ ฮะ
อะไรนะ
อ้าว ฮะ
ไม่หาเลย
ฮะแกะตั้งนานสิ่งที่ได้คือนมกล่องเท่า นี้
นมกล่องไม่ว่าก็คือดีดู
เจ้า แต่ไม่เป็นไรยังได้จานกลับบ้าน เอาทานโทษ
เฮ้ยไอโฟนเปล่าเนี่ย
ขอให้ได้ iPad iPhone ตื่นเต้นอ่ะ
ขอได้คอม
เอาให้พี่นานะให้พี่นานะ
อุ้ย
ยัง
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นแทนเลยเนี่ย
ที่ออก
ผักบุ้งได้ เลข 4
เลข 4เลยอ่ะบุ้งเกิน
โอ้ย
ตัวบุ้ง
นี่กินอะไรนี่กินอะไร
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อุ้ย
อะไรอะไร
มาแล้วมาแล้ว
หอมอะไรไหมอะไรไหมหอม
ถามว่าอะไร
หอม
ขอด้วยกันเอา ขอด้วยกันเอา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ คอมแบบ โอท็อป คอมแบบต้องเสียบบลูทูธหรือเปล่า คอมแบบใด3 2 2
ไม่ตรงปก
ได้กล่องโฟมแล้วก็ถาดเอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะยินดีด้วย
มาเลยมาเลยมาแต่ตั้นขอไอโฟนนะขอไอโฟน
ผมขอตรงนี้ต้องได้ไอโฟนแล้วแหละ
ตรงหน้า
เอาไหมพี่นาพี่นาพี่นา
ต้องได้ไอโฟนแล้วแหละในแผ่นนี่แหละสักวันได้ไหมนี้ ดูดิ
ไอโฟนหมายเลขที่ออกคือ
หมายเลข 2
พี่ชายแก้ว
ฟังปะเนี่ย
มา ได้รางวัลใหญ่ว่ะ
อยากเห็นแล้วอ่ะ
นี่ผมแก่แล้วนะ
1 2 3
ฮะ
น้ำซุปอะไรเนี่ย
น้ำชาบูเอาไว้กินตอนปีใหม่
อุ้ยเจ๊กันเหรอจะอยู่ข้างใน
เอออันนี้ไม่ได้เลย
ฮะมันมีอีกไหมมีหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไอโฟนไหม
นี่หมายเลขที่ได้คือหมายเลข
มาเทนนิส
ไม่เทนนิสหรือเปล่า
ไม้เทนนิส
เอาไปสองอันเลย
มาเลยอุ้ย โอ้
ไม้เทนนิส
ฉีกเลย
เฮ้ย
มาเทนนิส
ไว้เทนนิส
ไม้เทนนิสเวอร์ชันอะไรนี่
เวอร์ชันไฟฟ้า
เวอร์ชันเสียบบลูทูธ
ได้ไฟฟ้าเนี่ย
เวอร์ชันใส่ VR เล่น
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ว้าว
ใช่ใช่เหมือนกัน ใช่เหมือนกัน
ใช่เลยเหมือนกันเลยเอาไว้ตียุงตอนปีใหม่
เอาฝากจับเลยโอ้โหได้โอกาสทั้งสองโอกาส
ไหม วิเพื่อนอิจฉาเลยอ่ะ อุ้ย
และหมายเลขที่ได้คือหมายเลข
หมายเลขที่ออกคือหมายเลข1ไอโฟน
ทำไมถึงวะ
ได้โฟนเลยอ่ะ เขาหยิบเองเลย
ฮะ เฮ้ย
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 และ
ว้าว ว้าวไอโฟน ว้าว นี่ไอโฟนไอโฟนแรก
และพี่นาได้หมายเลข
มาได้มาได้มาได้
และพี่นาได้หมายเลข หมายเลข
7 เหรอ 5เฮ้ย
โห แบบร้ายๆให้น้องอ่ะ พี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แก้วน้ำ
แก้วน้
แก้วเยติ
ไม่ลองเปิดดูพี่นาลองเปิดดู
เฮ้ยเฮ้ยมีเหรอ
เฮ้ย ฮะ
กล่องในกล่อง
อะไร what
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มีแหวนเพชร
สร้อยอะไรเงี้ย
เจอแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่
เอา ใส่มาเพื่อ
ใครบอกว่า
ฮะ ล้างจานวันปีใหม่
อะไรอ่ะโคตรเก่งเลย อะไร
อุ้ยอะไรนะ
อุ้ยได้
ขนม
อันนี้แพง
แพงนะ
เฮ้ย
เย้
คุ้มจัด
ทุกคน
อะไร
แต่เราว่ามันไม่แฟร์เลยอ่ะ
ทำไมครับ
นี่ลองคิดดูนะ คิดดูดิบัวเอาของอะไรก็ไม่รู้มาให้พวกเรา
เอ้ย
แบบนี้มันจะแฟร์เหรอ
สายดีใจได้แพง
งานพวกเราก็เอาคืนบัวไหม
เอาคืนยังไง
เอาคืนยังไง
ก็ทำของขวัญแบบที่บัวทำให้พวกเราอ่ะพวกเราเอาคืนเลย
คือรวมชิ้นเดียวกันเลยเหรอปะดีไหมเป็นชิ้นใหญ่เลยมาเรามาร่วมมือกัน
มา
อะไรดีวะ
เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว
เฮ้ย อันนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจอละ
บัวนะเอานมกล่องให้ฉันแค่2 บาท แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็จะ นี่2 บาทนี่แหละ
มาจัดการเลยพวกเรา
นี่
เสร็จแล้ว
เจอแน่บัวใช่โดนแน่งั้นเอาไปให้บัวเลยปะ
ไป
ไป
แก
ได้
เฮ้ย พวกนี้มันจะชอบของที่เราเตรียมไว้ให้ไหมวะเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ อุ้ย ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะต้องเป็นของดีๆแน่เลยข้างใน อะไรเนี่ย โอ้ my god อย่าบอกนะว่าจะเป็น iPhone เป็นโทรศัพท์มือถือเฮ้ย อะไรข้างในอ่ะ สงสัยต้องเป็นของดีแน่เลยคุ้มกันเลยหนาแน่นเนี่ย อะไรเนี่ย ยังมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ มันหลายชั้นเลยวะ เฮ้ยห้องน้ำล้างจานให้ไปทำเพื่อ เดี๋ยวต้องมีของดีนี่แหละ โอ้ my god โอ้กว่าจะหมด อะไรวะ ให้อะไรก็ไม่รู้แล้วหมดอายุแล้วโหแล้วเป็นของเจ โอ้ย ความหวังสุดท้ายอันสุดท้ายละ โอ้ หมดสักที เฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ ฮะ ยังมีเหรอวะ แค่2 บาทเนี่ยนะ เก็บตั้งนานโถเอ้ย กว่าจะหมด โอ๊ย โอ้โห ไม่มีคำพูดดูอะไรไม่รู้อะให้มาแต่ละอย่าง มีแต่ของที่ไม่อยากได้เลยอะหรือว่า จะเป็นฝีมือของพวกนี้แน่เลย น่าใช่ไม่มีใครแกล้งเรานอกจากพวกมันแล้วแหละโถ่เอ้ย เจอกันเลยเจอกันได้เจอดีแน่